เมนูกับข้าววันนี้นะครับจะทำเป็นเมนูหมูสามชั้นผัดพริกหยวกนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันหมูลงไป พริกแดงจินดากระเทียม ผัดให้หอมนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ พริกกระเทียมหอมดีแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูสามชั้นนะครับ ผัดให้หมูสามชั้นสุก หมูสามชั้นเนี่ยแนะนำให้สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับ ให้สุกง่ายเนาะ เพื่อให้หมูเรามีรสชาตินะครับให้ใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ให้หมูเราจะมีสีสันที่สวยงามด้วยเนาะ พอหมูเริ่มเปลี่ยนสี เริ่มสุกเล็กน้อยนะครับเราก็จะตามด้วยพริกหยวก พริกหยวกหรือพริกหนุ่มเนาะ ถ้าพริกหยวกจริงๆแล้วก็จะเป็นอีกแบบนึงนะก็จะเป็นทรงป้อมๆหน่อยนะครับอันนี้ถ้าเรียกให้ถูกหลัก เราต้องเรียกว่า พริกหนุ่มเนาะ พอใส่พริกลงไปแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เพื่อให้ความชื้น ทำให้พริกหยวกเรานิ่มเร็วขึ้นเนาะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสเพิ่มนะครับด้วยซอสหอยนางรม เมนูนี้เราจะไม่ปรุงเยอะนะครับ เราจะใช้ความ กลมกล่อมของซอสหอยนางรมเป็นหลักแล้วก็จะตัดน้ำตาลทรายไปเล็กน้อยก็พอนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ พอพริกหยวกเรานิ่มอันนี้ตามชอบเลยนะครับชอบแบบกรอบแบบนิ่มแต่ผมจะชอบแบบกลางๆนะครับก็ปิดท้ายเลยครับด้วยต้นหอมหั่นท่อน รอให้ต้นหอมสลดนิดนึงเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หมูสามชั้นผัดพริกหยวก หรือพริกหยวกผัดหมูสามชั้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหมูสามชั้นผัดพริกหยวกฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ